โอ้โห มาแนวชุดนักเรียนกันอีกแล้วนะครับวันนี้ บอกได้เลยครับว่าพบกับตัวท็อปของวงการ อย่างน้องเอมิจังกันอีกแล้ว การันตีคุณภาพอย่างแน่นอน คำเตือนของคลิปนี้นะครับ มีเนื้อหาการสปอยและภาพต่างๆนานา ถ้าไม่ชอบก็กดปิดคลิปไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาสปอยให้ฟังกันอีกแล้ว บอกได้เลยนะครับวันนี้เนี่ยมาพบกับน้องเอมิฟุคาดะตัวท็อปแห่งวงการ มาในชุดธีมของชุดนักเรียน จะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ขอเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย เปิดเรื่องมานะครับณโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้เห็นนักเรียนชาย3คนเนี่ยกำลังยืนคุยกันอยู่ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้ามาจากด้านหลัง นั่นก็คือเอมิจังของพวกเรานั่นเอง ซึ่งเอมิจังเนี่ยก็ได้เป็นนางเอกในเรื่องนี้ ซึ่งเธอนั้นเนี่ยกำลังเดินไปเข้าห้องน้ำจากนั้นเนี่ยเธอเนี่ยก็ได้เจอกับรุ่นพี่3คนที่กำลังยืนคุยกันอยู่ ซึ่งตัวเอมิจังเองเนี่ยก็ได้แอบชอบรุ่นพี่คนนึง นั่นก็คือคนที่อยู่ทางด้านซ้าย แต่ด้วยเวลานี้เนี่ยเอมิจังเนี่ยอยากเข้าห้องน้ำเธอเนี่ยก็เลยต้องเดินผ่านรุ่นพี่กลุ่มนี้ และด้วยความที่ว่าเธอเนี่ยเขินรุ่นพี่คนนั้นทำให้เอมิจังเนี่ยต้องเดินหลับตา จึงได้เดินไปชนแขนรุ่นพี่อีกคนนึงทำให้กาแฟที่อยู่ในมือเนี่ยหกใส่แขน ซึ่งคนที่เอมิจังเดินชนเนี่ยมันก็เป็นเพื่อนของรุ่นพี่อีกคนนึงที่เอมิจังเนี่ยแอบชอบ จากนั้นเนี่ยไอ้รุ่นพี่คนนี้เนี่ยมันก็เลยโมโห ซึ่งผมเนี่ยจะขอเรียกไอ้รุ่นพี่คนนี้ว่าไอ้อ้วนก็แล้วกันนะครับ ไอ้อ้วนเนี่ยมันก็ได้โมโหเอมิจัง ซึ่งเอมิจังเนี่ยก็ได้ขอโทษไป แล้วก็บอกว่าจะขอซักเสื้อให้ และจะชดใช้ค่าเสียหายให้ด้วย แต่มันเนี่ยก็ยังไม่โอเค แล้วก็บอกกลับมาว่า ฉันไม่ต้องการค่าเสียหาย ฉันแค่ต้องการคนซักผ้า จากนั้นเอมิจังเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่า ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะซักให้เอง และด้วยความที่เอมิจังกลัวเนี่ยจึงตอบตกลงที่จะซักผ้าไปแบบไม่คิด ไอ้รุ่นพี่คนนั้นเนี่ยมันก็บอกว่าพรุ่งนี้เลิกเรียนแล้วมาหาฉันด้วย หลังจากนั้นเนี่ยไอ้แก๊งรุ่นพี่3คนก็ได้เดินจากไป ส่วนเอมิจังของพวกเราเนี่ยก็ได้แต่ยืนร้องไห้ เพราะว่าเธอเนี่ยพูดอะไรไปแบบไม่คิด เพิ่งจะมาคิดได้ในตอนที่เขาเนี่ยเดินออกไปแล้ว ซึ่งภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาอีกวันนึง ซึ่งไอ้อ้วนเนี่ยก็ได้ไปซื้อยามาจากในเน็ต สรรพคุณของยานี้เนี่ยคือกินปุ๊บแล้วเปียกปั๊บ อีกสักพักนึงเนี่ยก็มีเสียงกดกิ่งที่หน้าประตู จากนั้นไอ้หมูอ้วนเนี่ยก็ได้รีบวิ่งไปเปิดประตู ผลปรากฏว่าเป็นน้องเอมิจังที่มาที่บ้านของไอ้อ้วน หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ได้พาเอมิจังเนี่ยเข้ามาในห้อง ซึ่งเอมิจังเนี่ยก็ได้ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวาน หนูขอโทษนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆ และเหมือนรุ่นพี่คนนี้เนี่ยจะเข้าใจ รุ่นพี่เนี่ยก็ได้ขอโทษไปเหมือนกัน แต่แค่ขอให้เธอเนี่ยทำความสะอาดบ้านให้ก็พอแล้ว จากนั้นเนี่ยรุ่นพี่ก็ได้หยิบน้ำที่ใส่ยาเอาไว้ให้เอมิจังกิน ด้วยความที่เอมิจังเนี่ยไม่ได้คิดอะไร เธอเนี่ยก็เลยดื่มไปหมดแก้ว เพราะว่าเธอเนี่ยกำลังหิวน้ำอยู่พอดี และรุ่นพี่เนี่ยก็ได้บอกว่าเอาละทำความสะอาดบ้านได้แล้ว ซึ่งพอเอมี่จังเริ่มทำความสะอาดบ้านเนี่ยยาตัวนั้นก็ได้ออกฤทธิ์คราวนี้แหละสั่นไปทั้งตัวเลยทีเดียวและหนังก็ได้กินเวลามือเราไปอีกแล้วครับท่านประมาณ3ชั่วโมงได้นะจากนั้นหนังเนี่ยก็ได้ตัดภาพไปในตอนเลิกเรียนซึ่งขณะที่เธอเนี่ยกำลังเดินออกไปนอกห้องก็ได้เจอกับรุ่นพี่คนดีคนเดิมซึ่งมันเนี่ยก็ได้บอกว่าจะรีบไปไหนละจ๊ะฉันมีอะไรให้ดูซึ่งรุ่นพี่เนี่ยก็ได้ทำการเปิดคลิปของเอมี่จังที่ถ่ายเอาไว้แบล็กเมลให้เอมี่จังดูรุ่นพี่เนี่ยก็ได้บอกว่าถ้าไม่อยากให้คลิปนี้หลุดแล้วก็เธอเนี่ยก็ออกให้ฉันสิจากนั้นเนี่ยรุ่นพี่มันก็จับเอมี่จังเนี่ยอมกระสวยรวยกระช่องกันเลยทีเดียวจากนั้นหนังเนี่ยก็ได้ตัดภาพมาในตอนเย็นซึ่งเอมี่จังเนี่ยจะเหมือนจะเป็นเบ้ของรุ่นพี่เมื่อรุ่นพี่สั่งให้ไปซื้ออะไรก็ต้องไปซื้อแล้วเหมือนของที่ซื้อมาเนี่ยก็จะไม่ถูกใจรุ่นพี่สักเท่าไหร่ส่วนเอมี่จังเนี่ยก็ถูกกินเวลามือไปอีกแล้วครับท่านผู้ชม และหลังจากที่ทั้งคู่ทำอะไรเสร็จสรรพเนี่ยหนังก็ได้ตัดภาพมาในตอนดึกซึ่งรุ่นพี่เนี่ยก็ได้เรียกเอมี่จังมาหาที่ห้องเรียนเพราะว่ารุ่นพี่เนี่ยได้แอบใส่ยาไว้ให้เอมี่จังกินอีกแล้วจากนั้นเนี่ยเอมี่จังเนี่ยก็ได้เผลอกินเข้าไปเลยเสียอาการและหนังเนี่ยก็ได้กินเวลามือไปอีกนิดนึง และฉากนี้นะครับผมก็จะเป็นฉากสุดท้ายแล้วจากนั้นเนี่ยหนังก็ได้ตัดภาพมาในวันต่อมาซึ่งเอมี่จังเนี่ยก็เป็นฝ่ายมาหารุ่นพี่เองเพราะว่าเธอเนี่ยติดใจแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหนังก็ได้ตัดจบไปแบบ happy ending เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับน้องเอมี่จังก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะครับสำหรับนางเอกคนนี้การันตีคุณภาพอยู่แล้วนะครับระดับตัวท็อปของวงการไม่ต้องพูดถึงลีลาและท่าทาง10เต็ม10อยู่แล้วก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ